ว่า ผมเพิ่งเข้าบัตรไซต์มาเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคน แล้วผมกะจะอัดคลิปแต่เห็นแบบตัวเองผมก็เลยคิดว่าเออยังไม่อัด แต่พอผมเห็นกาชานั้น อือหือทุกคนดู เฮ้ยกดผิดกดผิด ทุกคนดูดิ อะไรเนี่ย แล้วดู FP 2000ดิ VP 50แล้วไง ทุกคนดู เฮ้ย มันเท่เกิน เฮ้ยคิวฟีดคิวฟีดแต่ผมมันก็ไม่ได้อะไรนะอลังการนะ แต่ตัวปืนอลังการมากอะไอพวกเนี้ย แต่อันเนี้ยมึงดูตัวเอาไม่ใช่ขอบเข้าไป คุณดูตัวปืนครับ FN นี่คือ FN 2000นะ หรือว่าเรียกหรือว่าถ้าในคอมพิวตี้ก็เรียกว่า BP 50คิวฟีดนะ เป็นแบบนี้ นี่นี่นี่ ก็ได้อยู่ ก็เหมือนกัน แต่ก็สวยนะดาบและเซเบอร์ก็ โอ้ย เย้ ชอบสีเขียวถูกใจสิ่งนี้ อ๋อคิวฟินเหมือนกัน จะสวย ยอมรับถึงเขาจะไม่สปอนกูก็เถอะกูรีวิวเอง กูมองเอออันนี้คือสมมติว่าแต่ ไอ้เหี้ย มันสวยอ่ะ คือมันเอาใจคนที่ชอบสีเขียวเป็นอย่างมากเลยนะเว้ย เนี่ย มีอะไรเนี่ย กาลิวอ่ะ คุณสงสารสายเตอร์ไหมเฮีย ไม่คือมันไม่ได้หรอกนะ มีกันนี่ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่น่าจะจักกันไปแล้ว เดี๋ยวมันคนอยู่ในนี้ เนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ ไอ้นี่อีกไอ้ เลเจนด์เหรออ๋อไม่ใช่ เก็กซิก เอ้ากูมองเป็นเอก มันคือเก็กซิก นี่แต่น่าจะจักกันไปหมดแล้วแหละ อะไรเนี่ย ไอพี่นาย ยุคอาร์อาร์อาร์เคสหรืออาร์เคไว้ อาทางลิมิเต็ดโอ้โห แต่ก็โดนจริงน่าจะโดน นี่มันเอาใจคนชอบสีเขียวเลยอะ โอ้โห อ๋อ อันนี้ใหญ่กว่าวะแล้วมีเอฟเฟกต์ เหมือนกัน นี่อยู่ตรงนี้ก็มองง่ายอยู่ โอ้โห คนเอาใจคนชอบสี อุ้ย ให้มีปีกด้วย โอ้โห ทำปืนนี่ มาหาลำโพงเอาไม่ใช่ราคาสีเขียว แบบเลี้ยวตายเนี่ยเออ ได้เหรอ เรามาดูท่าเต้นนะ โอ้โห โอ้โห โอ้หมุน โอ้โดด โอ้โอ้ทุบ โอ้ดึงปืนเป็นวงกลม แล้วจิบแล้วปืนเสก โอ้โห นั่นนะ โอ้โห อันเนี้ยแบบนะ มันไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่า ในมุมมองบางคนอะมันอาจจะมองว่าสวยนะ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะมาดูอีกรอบนึงนะสมมติว่ากาชามันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาที่ วันที่5เดือน15ไม่ใช่ วันที่15เดือน5ก็เข้ามาเข้าเลยมันมีเดือนเหรอ15เดือน15โอเคก็ ก็จะ สวยนะทุกคนดูดิ ดู สวยอะแต่ว่าอยากคือเป็นคนที่ชอบสีเขียวอยู่แล้วอะแต่รหัสนี้ไม่มีอะไรกับสีเขียวนะยกเว้น ไม่มีอะไรสีเขียวเลยทุกคน นี่คืออะไร ไม่รู้อะ เออ ก่อนไป ก็ก่อนจบคลิปนี้เนาะ รับกันหรือยัง รับกันหรือยังครับ น่ารักอะ นี่คือในหน้าล็อบบี้นะเราไปดูในเกมกัน อีอ่า เราเป็นแมวอูอีอาที่เขาเพิ่มเข้ามานะ ขอโทษ โทษทีขอโทษ น่ารักว่ะอีอีอีอา มันน่าจะไว้แก้เครียดมากกว่า ใครเครียดเล่นเกมกดไอ้นี่มาหายเครียดทันทีเนี่ย คือผมก็มันเป็นเหมือนว่า เรียกว่าอะไร ไว้สำหรับคนที่เล่นเกมแบบกำลังดันแรงตอนนี้มันก็ใกล้จะรีแล้ว เนี่ยรีวันที่ 14นี่กี่วันวะวันนี้เนี่ยกูเราคือส่วนใหญ่แบบดันแรงอ่ะตึงๆเครียดๆเปิดอูอีอามามึงหายเลยแหละกดเผลอไปกดอูอีอาอูอีแม่งหายเครียดทันที <laughs> ต้องมีมั่งแหละ เจอก็ก็ถือว่าเป็นความสีสันของเกมเนาะก็แบบสไตล์ก็อย่างเงี้ยนะ แต่ มีใครความคิดเป็นผมไหม สวยไม่ถึง ไอชุดเนี้ยของเอมม่าเนี่ยเขาเป็นชุดกาชาชุดนอนหมี มันเหมือน FiveM มันเหมือนชุด FiveM ใครว่าเหมือนกดหนึ่งมาใครว่าไม่เหมือนมึงกดสองมาเลย ดูดิ
Luna, you've got this.
มันมีเล็บเลย ก็จะเป็นเหมือน FiveM มากอะ ไม่เกี่ยว แต่มันเหมือน FiveM จริงนะ มีเสื้อใน มีเสื้อนงเสื้อนงเสื้อในเสื้อใน เอามาดูในเนี้ย นี่ อันนี้คืออะไร อ๋อ สลับหมายความว่า ไม่รู้มันเป็นระบบใหม่ของเกม เนี่ยแล้วก็คือนี่เรา มีเรื่องราวด้วย จี๊ดเอาว่ะ เดี๋ยว มึงอายุ26ก็หรอ <laughs> เอมม่า โอ้ ที่เอมม่าอดิเรกสัตว์อดิเรกสัตว์น่ารัก ปะ เออเมียดี ความสำเร็จ อ๋อ เป็นความชำนาญปะแล้วรางวัลก็จะเป็น skin อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ผมงงไงเป็นแบบความชำนาญของตัวละครเราเนาะซีโร่ก็มีซีโร่ เดี๋ยวนะ30บ้านแปะมึง อะในเรื่องราว อายุของคุณในเกมนะ30แต่พอไปดูหน้ามันอะ เหมือนไม่แก่แล้วจริง <laughs> เออเอาดูเรื่องราว งานอดิเรกคือทุ่มเทไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เหมือนแบบเป็นมัทฉะการตีดาบของมันนะความสำเร็จก็นั่นแหละมึงใช้ทั้งวันซีโร่อะ <laughs> ชอบชุด skin ตัวละครใครยังไม่มี skin ซีโร่นะไม่ต้องไม่ต้อง นาโชล่ะ สามสองสัตว์ การเต้นแล้วบวกกับปิ้งบาร์บีคิวโอเคกูรู้แล้วทำไมมือมันเป็นไฟ แล้วโวอะอายุเท่าไหร่40เห็นแม่เกือบ50แล้วตัวละครอีกตัวละครหนึ่งอะ คาเทนมันมีตัวตนไหม จริงเห็นไหม บอกเลยมันไม่มีตัวตน เจ็ดล่ะ28 5 ขวบ เจ็ดเกิดในประเทศเล็กๆในยุโรป ประเทศเล็กๆในยุโรปถ้าใครรู้นะประเทศในยุโรปมันมีอะไรประเทศเล็กๆมาก คอมเมนต์มาเลยครับ ก็ถ้าใครก็ดูในนี้มันเผื่อมันมีบอกผมก็ไม่รู้นะ ก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์หน่อยโนว่า กูจะชุดสวยว่ะ เรื่องราวอายุ27ไอ้แกะ ไอ้วอยปากวอยมา5 ขวบ เรื่องราวอายุ31มันชอบกินกาแฟเลยสัส อีกตัวหนึ่งอะที่สวยเหมือนกันเลย แคนด้า7เหมือนกัน ร้านล่ะ สาวเกาหลีไหม 26 แต่เหมือนหน้าเขาเหมือนคนเกาหลีนะ ถ้าใครรู้จัก ถ้าใครดูซีรีส์เกาหลีจะเหมือนว่าหน้าเขาว่าเหมือนคนเกาหลี ที่กูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือ สไปซ์ 36 นี่กูอัดยาวมากเลยนะ อาทานอีทา มันก็จะอาทานอะไรสัก เรื่องราว อายุ 26 แล้วไอ้บาสล่ะ มันแรปเปอร์ เห็นไหม กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว กูคิดไว้อยู่แล้วแหละ เขาเป็นแรปเปอร์ เขาเป็นแบบดาวงานเนี่ย แบบไปร้องเพลงเป็นแบบ บลัสเกิดในสลัมบนชายหาดประสง ขออ่านใหม่ ขอโทษ บลัส หรือว่าไอ้เบสไม่ใช่ บลัสเกิดในสลัมบนชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ล้อมรอบด้วยซากอุตสาหกรรม เขาไม่เคยพบพ่อของเขา และแม่ของเขาทำงานสองงานที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด เพื่อให้พอใช้จ่าย อ๋อ ก็คือเรื่องราวของบลัสนะ บลัสก็ กูว่าแล้ว เป็นฮิปฮอป กูว่าทรงผมแปลกๆ อีกตัวนึงที่กูยังไม่ดูคือแฮงค์ แฮงค์เลยอะ แฮงค์อะ ไม่ใช่คนละอัน <laughs> คนละแฮงค์เลยสัตว์ มีแค่นี้เรื่องราว แจ็ค ใช่ ลืม กลับลืมน้องแจ็คของเราไปเลย แจ็คไม่มีอายุ แจ็คไม่มีอายุ มันก็ดูจาก มันก็ไม่มีอายุแล้ว มึงดูหน้ามันดิ <laughs> เออ ก็มาดูกันได้ครับทุกคน มาดูเรื่องราวกับตัวละครในเกม Blood Strike นะครับ และ EMT อะ ป้า เอ้ย ไม่ใช่ป้า EMT ไม่มีอายุบอกนะ แล้วก็ เราดูทุกตัวไปแล้วเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันไม่มีแล้วใช่ไหม เราดูหมดแล้วเนาะทุกคน ก็น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน ก็ครับ เจอคลิปหน้าครับผม ก็อัดอะไรก็อัดไปงั้นนะ อัดเข้า คือรายการที่กูจะตั้งคือรายการอัดไปเรื่อยฮะ อัดไปเรื่อยเปื่อยเลยสัส อัดไปเรื่อยเปื่อยฮะพี่น้อง นี่ใครอยากดูประวัติทุกตัวละครมาดูนี่นะฮะ มีหมดเลย เนี่ย มีหมดเลย ทุกคนมาดูได้เลย ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ยาวอ่อน เจอกันครับ บ๊ายบาย